สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่หลายคนกำลังจับตามอง เกี่ยวกับซุปตาร์สาวพราวเสน่ห์อย่างเบลล่าราณีแคมเปญที่ช่วงนี้ดูเหมือนว่าหัวใจกำลังเป็นสีชมพูชมพู จนแฟนๆ อดใจไม่ไหว ขอร่วมลุ้นและส่งกำลังใจให้กับความรักครั้งใหม่ของเธอ กับนักธุรกิจหนุ่มโปรไฟล์ดี วิล ชวิณ เจียรวนนท์ค่ะ บอกเลยว่าหลังจากที่เบลล่ากลับมาเป็นโสด แฟนๆ ก็เฝ้ารอคอย และอยากเห็นเธอกลับมามีความสุขกับความรักอีกครั้ง และวันนี้ดูเหมือนว่าความรอคอยนั้นใกล้จะเป็นจริงแล้วค่ะ เพราะมีสัญญาณหลายอย่างที่ชัดเจนมากๆ ว่าหัวใจของเธอกำลังถูกจับจองแล้ว เส้นทางความรักของเบลล่าและคุณวิลไม่ได้แบบตูมตาม แต่ค่อยๆ เผยให้เห็นทีละนิดทีละน้อย จนแฟนๆ รู้สึกได้ถึงความพิเศษค่ะ จุดเริ่มต้นที่ทำให้หลายคนเริ่มเอะใจ ก็คือภาพที่ทั้งคู่ไปทำบุญร่วมกัน ซึ่งถือเป็นการปรากฏตัวคู่กันครั้งแรก ๆ ที่ทำให้สื่อและแฟนคลับต่างสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งสองคน จากนั้นไม่นานก็เริ่มมีภาพหลุดออกมาให้เห็นเรื่อย ๆ ที่ตอกย้ำความสัมพันธ์ให้ชัดเจนขึ้นไปอีก อย่างเช่น ทริปเยาวราช ที่ทั้งสองคนควงคู่กันไปเดินเล่น ชิมของอร่อย ดูเรียบง่าย เป็นธรรมชาติ และที่สำคัญคือรอยยิ้มที่มีความสุขของเบลล่าในภาพนั้น บ่งบอกได้ดีว่าเธอกำลังแฮปปี้กับทริปนี้และคนที่อยู่ข้างๆ มากแค่ไหน และที่เรียกเสียงฮือฮาได้มากที่สุด คงต้องยกให้ทริปเดนมาร์กค่ะ การที่ทั้งคู่เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันแบบนี้ ถือเป็นเครื่องยืนยันความสัมพันธ์ที่ชัดเจนที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความใกล้ชิด ความสนิทสนม และความไว้ใจกันในระดับที่มากกว่าคนรู้จักทั่วไปอย่างแน่นอนค่ะ ความรักที่ดีไม่ได้เกิดจากคนสองคนเท่านั้นนะคะ แต่การสนับสนุนจากคนรอบข้างก็สำคัญไม่แพ้กัน และในกรณีของเบลล่ากับคุณวิลนั้น ก็ดูจะผ่านด่านนี้ไปได้อย่างฉลุยค่ะ เพราะคุณแม่ของเบลล่าเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงคุณวิลในเชิงบวก แถมยังออกปากชมด้วยความเอ็นดู ว่าคุณวิลเป็นคนดี น่ารัก และสามารถดูแลเบลล่าได้ ซึ่งถือเป็นไฟเขียวดวงใหญ่จากผู้ใหญ่ในบ้านเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีโมเมนต์ที่กินใจแฟนๆ เป็นอย่างมากค่ะ คือตอนที่เบลล่าต้องเจอกับความเศร้าจากการสูญเสียคุณยาย คุณวิลก็อยู่เคียงข้างและคอยดูแลเธออย่างใกล้ชิด การที่เขาพร้อมจะอยู่ตรงนั้นในยามที่เธออ่อนแอ แสดงให้เห็นถึงความห่วงใย ความจริงใจ และความมั่นคงในความสัมพันธ์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ยิ่งทำให้แฟนๆ และคนรอบข้าง ยิ่งรักและเอ็นดูคุณวิลมากยิ่งขึ้นค่ะ แม้ว่าจนถึงตอนนี้เราจะยังไม่ได้ยินคำว่าแฟนออกมาจากปากของทั้งเบลล่าและคุณวิลอย่างเป็นทางการนะคะ แต่จากภาพที่ปรากฏออกมาให้เห็น โมเมนต์หวานๆที่สื่อได้ถึงความห่วงใย รวมถึงการตอบรับที่ดีจากครอบครัวและคนใกล้ชิด ก็ทำให้เราสัมผัสได้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่กำลังไปได้สวยมากๆ และกำลังพัฒนาไปในทิศทางที่มั่นคงขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ สิ่งที่เราได้เห็นชัดเจนที่สุด คือรอยยิ้มและความสุขที่ฉายอยู่บนใบหน้าของเธอ เธอเปล่งประกายและดูมีชีวิตชีวามากเป็นพิเศษ ซึ่งนั่นก็เป็นหลักฐานชั้นดีที่บอกเราว่า ตอนนี้หัวใจของเธอกำลังอิ่มเอมกับความรักที่ดีงามค่ะ สำหรับเรื่องราวความรักของเบลล่า ราณีกับคุณวิล ชวิณ ณ เวลานี้คงต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆทั่วประเทศ ร่วมกันลุ้นและเอาใจช่วยให้รักครั้งนี้เบ่งบานและลงเอยด้วยดีค่ะ เราคงต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าอนาคตความรักของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร แต่ไม่ว่าเบลล่าจะเลือกเส้นทางไหน แฟนๆ อย่างเราก็พร้อมจะสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้เธอมีความสุขกับความรักในแบบที่เธอต้องการอย่างเต็มที่ค่ะ วันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับความสุขจากเรื่องราวของเบลล่าที่เรานำมาฝากในวันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ